INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องนั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปดูของเจ๋งๆนะครับผมที่อยู่ในกล่องของเล่นกันไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นอีกมากมายนะครับผมขอแค่มีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามพี่ชินก็ทำการมุดเข้าไปในกล่องนะครับผมแล้วก็เดินอยู่ในนั้นนะสักประมาณสองวันแล้วค่อยออกมาเอ้ยไม่ใช่จะรีบเอาของเล่นนะของในนะครับมาให้ดูกันจะจับไปเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม และสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการรีวิว cardfight แวนการ์ดภาษาไทยหรือไทย Edition นะครับผมในชุด VGT-BT ศูนย์หก สอง กล่องนี้นั่นเองนะครับผมโดยวันนี้เราจะมารีวิวเรื่องของ combo ต่างๆนะครับผมของแคลนนารุคามิกันไม่ว่าจะเป็น combo เป็นเซตนะครับผมเซตหนึ่งเซตสองเซตสามจะเป็นข้าวเป็นไก่ย่างแถมแฮมเบอร์เกอร์หรือจะเป็นหมูปิ้งแถมข้าวเหนียวครับผมก็จะทำการรีวิวกันให้ดูเลยว่าอันไหนอร่อยที่สุดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไก่มังกรนะครับผมมังกรสายฟ้าไม่เกี่ยวอะไรกับไก่ย่างหรือหมูปิ้งเลยทีเดียวนะครับผมโอเค งั้นก่อนอื่นคงต้องขอบอกนิดนึงว่าการเล่นนารุคามินั้นเนี่ยคล้ายๆกับการเล่น kagero นะครับผมดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยเราจะเน้นหนักที่ vanguard กันก่อน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างครับผมก่อนอื่นเลยเริ่มที่ดากอนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียม ด้วยการที่ยืนด้วยพลังโจมตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เราขอสักประมาณสัก เก้าพัน เนี่ยก็ไหวละนะครับผมเพียงแต่ว่ามันไม่มีตัวไหนที่ได้ เก้าพัน นะสิมันจะมีตัวที่มันให้ หนึ่งหมื่น เลยครับผมหรือก็คือ Photon Bomber Wyvern นั่นเองกับเงื่อนไขที่สุดแสนจะ easy easy นะครับผมฟุ้งฟิงมากๆนั่นก็คือการต่อ boost แล้วเมื่อฝ่ายตรงข้ามมี damage ตั้งแต่สามขึ้นไปบวก สี่พัน ก็คือเนี่ยแค่เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพัน ละตีสบายๆเลยครับผมโอ้โหสบายมากเรียกได้ว่าต่อ boost กันง่ายสุดๆครับผมแป๊บเดียวต่อถึง van เขาแน่นอนครับผมหรือถ้าเกิดอยากจะให้รุนแรงกว่านั้นอีกอ่ำไม่ยากครับผมเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น cross ride อ่ำไม่ยากแล้วก็ขอใช้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมของ คุณจินผู้ชั่วร้ายนิดนึงนะครับผมแต่จริงๆแล้วเขาใจดีนะคอยเสริมพลังให้เราเอาตัวนี้เข้าสู่ soul แล้วก็บวก สามพัน นั่นเองแค่นี้ก็ได้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน แล้วนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าสบายๆตัวเลยทีเดียวโดนไปทีนี้คือมีจุกครับผม แต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถนำ Photon Bomber Wyvern มาต่อท้ายได้จริงนะครับผมหาได้แค่ตัว boost แปดพัน ธรรมดาโอเคคราวนี้เราต้องพึ่งจินเยอะหน่อยแล้วเอาจินเข้าสู่ soul เพื่อบวก สามพัน ก็กลายเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ต่อสัก แปดพัน อ่ะอย่างนี้ก็คือต่อถึง สองหมื่น ไหวครับผมสบายๆยังไหวอยู่เหมือนกันแต่ถ้ายังไงเนี่ยแนะนำเป็น Photon Bomber Wyvern ไปจะชัวร์ที่สุดนะครับผมจะดีกว่านั่นเอง นี่ก็คือการต่อ boost โดยการใช้ Dragonic Kaiser Vermilion เป็นหลักนั่นเองครับผม แต่ถ้าเกิดอยากจะเอา limit break แบบ add บวก ห้าพัน แล้วก็ต้องไปเปิดชุด ที ดี เอาตัวหน้ากล่องกัน นั่นก็คือเจ้า Thunder Break Dragon นั่นเองครับผม โอเค มาดูเกรดสามอื่นกันบ้างครับผมที่สามารถทำได้ อ่ะก็จะมีตัวนี้กับแม่ทัพก่อการจลาจลไทรัส พอดีทุก turn นี่เขาเข้า turn main phase เนี่ยมันจะ soul charge หนึ่งระบบ add สองพันจริงไหมครับ ก็คือจะง่ายๆคิดมันก่อน อ่ะตัวนี้หมื่นสองละอ่ะเรื่อง Mega Blast พี่ชินจะไม่พูดถึงนะ เพราะว่ามันใช้งานได้แค่เต็มที่ก็แค่ครั้งเดียวนะครับผม ถ้าเกิดต่อด้วย แปดพัน อ่ะอย่างนี้ สองหมื่นถ้วน อย่างนี้ก็โอเคแรงละ แต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็น unit ที่มีพลังโจมตีสักประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไป หรือ หมื่นสามพัน ถ้าเกิดเป็น cross ride แนะนำอย่างนี้ดีกว่าอ่ะถ้าเกิดอย่างนี้ cross ride ก็ไม่ค่อยไหวนะผมยังไม่ไหวเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเป็น หมื่นหนึ่งพัน เนี่ยเอาคู่นี้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็น unit ที่ add หมื่นเดียวคู่นี้ก็ได้ไม่ว่ากัน จะทำคู่ไหนยังไงก็ได้ เพราะว่ายังไงก็ได้ถึง สองหมื่น ด้วยกันทั้งคู่แน่นอนว่าใช้จินเข้าไปช่วยก็จะแรงขึ้นแน่นอนครับผม จริงๆคือไม่ต่างจากไม่ต่างจากเวอร์มิเลียมเลย คล้ายๆกันเพราะมันได้พลังเท่ากัน หรือถ้าเกิดเป็น unit เกรดสามอย่างเช่น Break Torch Dragon อย่างนี้ก็โอเค เพราะว่าเมื่อตัวนี้ถูก boost ก็บวก สองพัน เหมือนกัน นี่ก็ หมื่นสองพัน เหมือนกับไทรัสเลยดังนั้นก็คือเร่งพลังได้ง่ายๆเหมือนกันนั่นเองครับผม ก็เป็นกรณีเดียวกันไป แต่ถ้าเกิดเราเอาเจ้า Break Torch Dragon ไว้ rear guard แน่นอนว่าบังคับจะต้องต่อด้วยตัวนี้เท่านั้นครับผม ถึงจะถึง สองหมื่น ได้ ไม่งั้นไม่ถึงเลย และถ้าเกิดจะใช้จินช่วยด้วยอันนี้ก็โอเคครับผม แต่เพียงแต่ว่าเรื่อง Critical Trigger ของจินเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับส่งมาป้องกันนัก เพราะว่าการป้องกัน หมื่น เนี่ยมันมันช่วยพลิกเกมได้เลยนะครับผมบางทีเนี่ย หมื่นหนึ่ง ใบเนี่ยเสียบเข้า soul แลกกับ สามพัน เนี่ยถ้าเกิดคิดดีๆบางทีอาจจะไม่คุ้มก็ได้ เอาเป็นว่ามันเป็นการตัดสินใจที่น้องๆจะต้องลองคิดดูเองครับผมว่าจะเสียบ soul บวก สามพัน ดี หรือว่าจะเก็บไว้ป้องกันดี อันนี้คือแล้วแต่แล้วแล้วแต่ความแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล แล้วแต่การตัดสินใจครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้ว มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต้องว่ากันเป็นเคส by เคสไปนั่นเองนะจ๊ะ โอเค นี่ก็จะเป็นการต่อ boost ในช่อง rear guard นั่นเองนะครับผม ทีนี้ก็จะมีอีก unit หนึ่งที่สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม แต่ต้องพึ่งอะไรเยอะแยะหน่อย นั่นก็คืออ่าถ้าเกิดเราใช้ไวเวิร์นปืนเวทมนต์ต้องคำสาปที่เป็น add หมื่นหนึ่งพัน ถ้าเกิดเงื่อนไขติด โอเค ตัวนี้ หมื่นหนึ่งพัน ต่อด้วย แปดพัน ก็ยังพอไหวนะครับหรือต่อได้สัก เจ็ดพัน ก็ยังดี เราค่อยใช้จินช่วยอ่ะอย่างนี้ก็พอไหวเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยอยากให้คิดถึงจินมากนั่นเองนะครับผม ดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าในตอนนี้นะครับผมสำหรับแคลนนารุคามินั้นเนี่ยจะต่อ boost ที่ van ค่อนข้างง่าย แต่จะต่อ boost ที่ rear ให้ถึง สองหมื่น ค่อนข้างยากเพราะว่าวัตถุดิบหลักๆ ยังมาไม่ครบ ต้องรอชุดอื่นๆ มาเสริมเพิ่มเติมอีกนะครับผมถึงจะโหดนั่นเอง แต่ถ้าเกิดมีชุดอื่นเสริมมาแล้วก็รับรองว่า rear ซ้ายขวาแล้วก็ตีถึง สองหมื่น ได้นั่นเองครับผม หรือถ้าเกิดใครอยากจะเอาให้มันกว่านี้ก็ไปหาจากชุด ที ดี มาเสริมก็ได้ เพียงแต่ว่าการเล่นนารุคามิเนี่ยเอ้ยหลายๆคนอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจ เอ๊ะพี่ชินทำไมแบบโกพาลาดินอย่างเงี้ยแองเจิลฟีเทอร์อย่างเงี้ยชุดใหม่เหมือนกันอะทำไมมันต่อ สองหมื่น ข้างๆง่ายจังเลยอะแล้วนารุเราอะทำไมต่อข้างๆไม่ถึง สองหมื่น มันต่อยากจังเลยอะมันเป็นเพราะว่า สมดุลของเกมนี้ครับ คือนารุคามิเนี่ยนอกจากจะต่อพลังแล้วเนี่ยยังมีการตัดเกมฝ่ายตรงข้ามด้วยเอฟเฟกต์ด้วยโกพาลาดินหรือว่าแองเจิลฟีเทอร์เนี่ยไม่มีทำลาย rear guard ฝ่ายตรงข้ามเลยจริงไหมครับแต่นารุคามิเนี่ยมีแถมมีทั้งเวอร์มิเลียนตีออมีทั้งเดดไซมาคอยระเบิด rear ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมดังนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดมันตัดเกมแรงแล้วยังจะต่อ boost ง่ายอีกมันก็น่ากลัวสิครับมันก็แบบเก่งเกินไปมันจะให้อารมณ์เหมือนกับ kagero ในชุดซีซั่นหนึ่งที่แบบต่อ boost ก็ง่ายตัดเกมก็ดีจั่วก็ได้อะไรก็แรงไปหมดดังนั้นเนี่ยเพื่อความสมดุลของเกมนี้โอเคเราจึงนารุคามิจึงถูกตัด unit ที่ออกมาช่วย boost rear ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ก็คือเหลือไม่กี่ตัวที่ทำได้นั่นเองแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้ใช่ไหมครับมันก็มีตัวที่ทำได้อยู่เพียงแต่ว่าเราจะต้องอาศัยการ control เกมนิดนึงดังนั้นคนที่เล่นนารุคามิแล้วก็อย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจนะครับผมยังไงเนี่ยเรื่องของการต่อพลังให้ถึง สองหมื่น นั้นเนี่ยเราทำได้อาจจะทำได้ยากหน่อยแต่ว่ามันก็แลกกับการที่เราตัดเกมฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามเราต่อไม่ได้ก็จริงแต่ฝ่ายตรงข้ามอาจจะต่อไม่ได้ด้วยเพราะว่าโดนเราตัดเกมเป็นเล่นเองครับผมดังนั้นนี่ก็จะเป็นการต่อ combo ทั้งหมดของแคลนนารุคามินั่นเองโดยรวมจะไม่ค่อยมีความยากในเรื่องของการต่อพลังมากเท่าไหร่นะครับผม vanguard ก็เอาโฟตอนบัมเบอร์ไวเวิร์นต่อไปเลยซ้ายขวาไม่ต้องต่อถึง สองหมื่น ก็ได้ครับผมเอาต่อจิกกัดตีเขาเรื่อยๆก็พอเพราะว่าเรามีการตัดเกมฝ่ายตรงข้ามอย่างหนักหน่วงอยู่แล้วนั่นเองครับผมก็ เจอตัดเกมเรื่อยๆแล้วก็ตีเรื่อยๆแค่นี้ก็โหดแล้วนั่นเองแล้วก็หาจังหวะดีๆครับผมใช้ limit break ของเวอร์มิเลียม กลาดหน้าเข้าไปเรื่อยๆหรือถ้าเกิดจะให้ดีนะครับผมเราพยายามหาโอกาสนะผมให้เจ้าการูด้าเราเนี่ยช่วยตีฮิตแล้วหงายหนึ่งให้ได้นี่คือจะดีมากๆเพราะว่าทำให้ในเกมหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสใช้เวอร์มิเลียม limit break ถึงสองครั้งนี่คือจะมันมากครับผมเพราะว่าบางคนอาจจะรับมือว่าอ๋อเวอร์มิเลียมมันสัตว์ออกมาครั้งหนึ่งละเอ้ยไม่เป็นไรแล้วไม่กลัวละลงเต็มสนามไปเลยเต็มแนวหน้าไปเลยก็ไม่เป็นไรเขาคิดอย่างนี้ก็ไม่ซีเรียสถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ heal หรือมีโอกาสการูด้าตีฮิตเพื่อหงายรับรองครับผมมีศาสตร์ออรอบสองแน่นอนและโดนไปสองรอบแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเสียหายหนักมากนั่นนะก็ผมว่าการสัตว์ออเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ากลัวจริงๆฝ่ายบางทีเผลอๆฝ่ายตรงข้ามเจอเวอร์มิเลียมเนี่ยอาจไม่กล้าลงเลียวในแถวหน้าเยอะก็ได้นะผมกลัวว่าโดนสัตว์ออไปแล้วมันไม่คุ้มนั่นเอง อ่าแล้วก็ผมนี่ก็จะเป็นลูกเล่น combo เทคนิคต่างๆของแคลนนารุคามิในชุดนี้นั่นเองครับผมตอนนี้เนี่ยลูกเล่นมันอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าเน้นเน้นการบุกตรงๆตัดเกมและตีไปเรื่อยๆแต่ในชุดหน้าก็จะมีลูกเล่นมากมายขึ้นมาอีกแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมชุดหน้าจะเป็นแคลนอะไรนั้นอดใจเราให้ดีจะไม่บอกว่ามันคือแคลนแกนบูนะพี่ชินจะไม่บอกว่ามันจะเป็นแคลนแกนบูแน่นอนครับผมดังนั้นเนี่ยเอาไปลุ้นกันเองแล้วเราว่าไม่ไม่บอกว่าเป็นแกนบูแน่นอนครับผมเหมือนเหมือนเหมือนมันจะบอกมาแล้วนะอ่ะช่างมันเถอะถ้ายังไงพี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ